จุ่มพอดีงามเนาะ
จ้า
หมู่ที่สาม
ทางงัดทางงัดทางงัด
งัดเบิดมือแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ งัดอยู่บ้านแล้วก็มางัดอยู่ป่าอยู่ภูเนาะ
จ้า
จุ่มพอดีงามเนาะ
จ้า
หมู่ที่สามจ้ะพี่น้อง
พอแล้วพี่น้องพอแล้ว ตอนเช้าหาอยู่บ้านพี่น้อง ตอนบ่ายมาหาอยู่ป่าเขาว่าเฮ็ดอยู่ป่าออกพี่น้องพ่ออีหลีนี่ พ่อแล้วจ้าพุ่น
อยู่บ้านกะมานจะมาป่ากะมานอีกแล้ว
เอ๊ะ เป็นสายเลยเนาะ เฮ็ดพี่น้องมีแต่เฮ็ด
พิ พิกัดป่าบ้านหนองเม็กจ้ะพี่น้องอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้า
โอ้หมู่หนึ่งป่ะ
สูดพุ่น พุ่นจุ่มหนึ่ง ยาวแต่ผีไปเลยเนาะบัดนี้
จ้า
แต่ว่าบานเนาะ
บ้านอยู่บ้านแข็ง บ้านงามอยู่พี่น้อง
ช่วงเช้าเก็บอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง ก็ได้เกือบสามโลเนาะยายคำหล้า
จ้า
ได้ข่าวว่าเห็ดอยู่ภูออกจ้ะพี่น้อง
ก็เลยมาเลยเนาะ
ก็เลยลองมายามเบิ่งจ้า มาฟังนี่จ้ะบัดนี้ เขามาไม้แหลกเนาะยายคำหล้า
จ้า
ก็พอเลยจ้ะพี่น้อง
หกแน่จักหน่อยเนาะ
จ้ะ
ทางงัดทางงัดทางงัด
งัดเบิดมือแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ งัดอยู่บ้านแล้วก็มางัดอยู่ป่าอยู่ภูเนาะ
จ้า
สิบตุลาจ้ะพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า แต่เป็นหมู่บ่ใหญ่เนาะยายคำหล้า
จ้า
มารอลุ้นรอชมกันจ้ะพี่น้องว่าสิพ้ออีกบ่ เข้ามามื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆแล้วเนาะ
จ้า
ไปต่อจ้าพี่น้อง เอ้าพ้อแล้วบ่จ้า
พอแล้วพอแล้ว
หมู่ใหม่เนาะตัวนี้
จ้า
แบบดอกน้อยบ่นี่ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ต้องผีก็มีเด้อ ดอกไม้ใหญ่จ้า
พู้น หมู่บ่ใหญ่เนาะหมู่น้อยๆ
โอ้กระสุนมันได้หนูนี่
บ่ เอ้าพ้อกระสุนเพิ่นว่าจ้ะพี่น้อง พู้น
เก็บเลย ดอกหน่อยๆใครก็บ่ได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ
จูมอยู่เนาะตัวนี้ ไข่อยู่บ่ทันบานปานใดจ้ะพี่น้อง
งามๆนี่เนาะ
งัดรัวๆเลยจ้ามื้อนี้ ตื่นเต้นอยู่เบิดมื้อ
ตื่นเต้นยอดเก็บเห็ดปวก อีดอกนึง
สองพู้นตัวนั้น
สองเนาะสาม
สามจ้ะ มาฟังนี่ จูมอยู่เนาะ
แต่กระสุนเลยพี่น้อง
เสียงงัดฟังเบิดมื้อก็บ่เบื่อจ้ะพี่น้อง คือคนมักเก็บเห็ดนี่เนาะ อ้าว เอาบ่เบิดเด้อยายคำหล้า
ได้ล่ะ โอ้ยจูมใหญ่
ดอกจูมงามๆอยู่เดะนี่
โอ้ย ตาตา
ต่ออาตา ย่างมาอีกก็พ้ออีกหย่อมหนึ่งจ้ะพี่น้อง
พอมองละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย หางดอกงามอยู่เนาะ โอ้ขาเพิ่น
ของแท้แล้วบ่ยายคำหล้า
ของแท้ของแท้
โอ้ยพี่น้องเอาจั่งใดล่ะบัดนี้เกิดอยู่ติดทางเลยจ้ะ
เห็นอีกเลย ทางไหนผมก็มีเด้อพอเห็นแต่หลังมัน
พูนเป็นขาวๆเลยจ้ะพี่น้อง ในกล่องอาจสิบ่เห็นปานใดเนาะ
จ้า
จุ่มพอดีงามเนาะ
จ้า
หมู่ที่สามจ้ะพี่น้อง
เก็บไปเห็นเนาะ แต่ดอกมันงาม ได้ล่ะ
มานๆแล้วล่ะมื้อนี้
ตัวนี้บ่เห็น
จุ่มจุ่มๆเลยจ้าพี่น้อง แสงในกล่องขนาดเลย หมู่ใดล่ะบัดนี้ หมู่สี่บ่ยายคำหล้า
หมู่เจ้า หมู่เจ้าหมู่เจ้าหมู่นี่
หมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าแล้วจ้ะพี่น้อง หมู่ละเล็กละน้อยเนาะ
จ้า
ตืมกันจ้ะ แต่ว่าหมู่นี้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง
ไปบ่ตอกแม่นเบิด ต้อง
ติดทางขี่รถมานำทางเห็นดอกหนึ่งก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งจ้ะพี่น้อง
เป็นสันเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ขี่รถกำลังสิออกเมือเนาะยายคำหล้า
จ้า
ฝนก็สิรินๆจ้ะพี่น้อง
คนที่หับ
มานตอนสิกลับ นี่ล่ะเขาเอิ้นคนมานเนาะ
จ้า
หมู่ใหญ่เติบอยู่จ้ะพี่น้องหมู่นี้ พ้อมาหลายหมู่แต่ว่าเป็นหมู่บ่ใหญ่เนาะ
จ้า
เป็นหย่อมเป็นหย่อมจ้ะพี่น้อง หมู่นี้ก็สิคือๆแหน่อยู่จ้ะ
ไปได้เอาใหม่เอาก็
งัดก่อนกลับบัดนี้โอ้ย
งัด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 พี่น้องเอ้ยงัดเลย
งัดเบิดมื้อเลยจ้ามื้อนี้ อ้าว มาฝั่งนี้ก็หลายเติบจ้า
เด้อตามมานี่เด้อ
ดอกบานแต่แข็งอยู่บ่ยายคำหล้า
แข็งดีอยู่จ้ะ
มื้อนี้พกมีดแหลมมาเนาะ
จ้า
สะใจจ้ะพี่น้อง
จังบ่กล้าหากใหม่
ทางหน้าเนาะ
อืม
ฟงดงเลยบัดนี้ อุ่นบ่ สรุปผลงานเข้าป่าของมื้อนี้จ้าพี่น้อง วันที่สิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า กลับไปหาอยู่ป่าเนาะยายคำหล้ารอบนี้
จ้า
ป่าหนองเม็กคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ
ยามเจ้าก็หาอยู่บ้านเนาะ
จ้ะ
ก็ได้ รวมๆกันแหละทั้งอยู่ป่าทั้งอยู่บ้านก็สิได้เกือบสี่โลอยู่พี่น้อง ก็หมานคือเก่าจ้าเก็บเห็ดมานี่ก็สามหมื่นแล้ว
ก็
กำลัง ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
ลองไปเบิ่ง อั่น อยู่ป่าเนาะมื้อนี้
จ้า
หลังจากที่บ่ได้ไปโดนจ้ะพี่น้อง เห็ดอึดเห็ดบ่ออกเนาะ ก็เก็บเห็ดปวกอยู่บ้านเนาะยายคำหล้า
จ้า
เก็บได้สามมื้อได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกอยู่ภูออกก็เลยไปส่องเบิ่งจ้ะพี่น้อง ก็บ่ผิดหวังเนาะ
จ้าก็ได้เกือบตาหน่อยเนาะ
ได้มาแกงใหญ่หนึ่งเนาะ
จ้า
น่าจะเกือบโลอยู่จ้ะพี่น้อง รึโลอยู่บ่ยายคำหล้า
โลหนึ่งนี่ละจ้ะ
กะว่า ไป
โลหนึ่ง
กลับบ้านจ้าบัดนี้
จ้าสวัสดีจ้า
ฝนก็ตก